สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในพอดแคสต์ The Peace of Mind พอดแคสต์ที่เราคุยกันเรื่องของจิตใจ สุขภาพจิต และการพัฒนาตัวเอง ท่านผู้ฟังครับวันนี้ หัวข้อที่เราจะคุยกันคือเรื่องทางสองแพร่งครับ เมื่อชีวิตจะต้องเลือกทางนะครับ คือในชีวิตของเราเนี่ย แน่นอนครับทุกคนจะต้องมีจุดที่ ต้องเลือกอยู่เรื่อยๆนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ เช่นตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย เอ๊ะ จะตื่นดีหรือจะนอนต่อ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆ เนาะ หรือว่า วันนี้จะกินอะไรดีนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกัน แต่บางครั้งครับท่านผู้ฟัง มันมีเรื่องยากๆเหมือนกันที่ต้องเลือก ในภาษาไทยเรามักจะมีคำเปรียบนะครับ หรือเป็นความหมายโดยนัยยะนะครับว่าทางสองแพร่ง ทางสองแพร่งในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงถนนที่ตัดกันจริงๆนะครับ แต่ว่า เราหมายถึงสถานการณ์ในชีวิตที่เราต้องตัดสินใจ ระหว่างทางเลือกที่สำคัญสองทางที่อาจจะมีความแตกต่างกัน เช่นนะครับ จะเลือกอาชีพอะไรดี นะครับ ในกรณีที่มันมันได้ทั้งสอง มีงานเข้ามาสองที่ไปสมัครปุ๊บมีการตอบรับสองที่จะเลือกที่ไหนดี หรือ ในเรื่องความสัมพันธ์ จะคบ ต่อหรือว่าจะหยุดพอแค่นี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับงั้นในชีวิตเนี่ยมันจะมีเรื่องเรื่องใหญ่ๆที่อาจจะต้องเลือก นะครับ เราก็เปรียบว่าเหมือนเข้ามาอยู่ในทางสองแพร่งว่าจะไปซ้ายดีหรือไปขวาดีนะ ทีนี้ ไอ้ที่ว่ามันทำให้มันยากเนี่ยเพราะว่า ทั้งสองทางเนี่ย มันให้ความรู้สึกมันไม่แน่ไม่นอน นะครับ ทำไมมันถึงเลือกยากรู้ไหมครับท่านผู้ฟัง เท่าที่คุยกันมานะครับเวลามีคนมาปรึกษาเรื่องการตัดสินใจเนี่ย สิ่งที่มันทำให้เขาตัดสินใจยากก็คือ อันที่หนึ่งคือ เขากลัวว่ามันจะเสียโอกาส คือเลือกทางที่หนึ่งก็กลัวจะเสียโอกาสทางที่สอง นะเพราะทางที่สองก็ดูจะก้าวหน้าดีส่วนทางที่หนึ่งก็ เงินดีอย่างเงี้ยสมมติอาชีพนะครับอาชีพการงานอย่างเงี้ย นะครับหรือว่า ชอบคนสองคน คนหนึ่งก็ดูมั่นคงอีกคนหนึ่งก็ดูรักเราดีเอ๊ะจะเลือกใครดีนะครับกลัวจะเสียโอกาสกลัวถ้าเลือกทางหนึ่งจะเสียโอกาสอีกทางหนึ่ง แล้วมนุษย์เนี่ยนะครับ มักจะมีแนวโน้มที่จะจดจำสิ่งที่เราไม่ได้เลือกนะครับพอๆกับสิ่งที่เราเลือกเลย นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจยาก อีกอันหนึ่งนะครับ คือแรงกดดันของสังคมหรือว่าแรงเชียร์นะครับ อย่างเช่นครอบครัวเพื่อนนะครับ ซึ่ง ซึ่งเขาอาจจะ เลือกหรือชอบในสิ่งที่เราไม่ได้เลือกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่า มี มีคนสองคนมาชอบเราเนี่ย เอ๊ะ เราจะเลือกคนไหนดีนะครับ ครอบครัวก็อาจจะบอก เออ คนนี้ดีกว่า เขาดูมั่นคงหน่อย แต่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยากเลือกอีกคนหนึ่งที่เรามีรสนิยมตรงกันเป็นต้น หรืองานอย่างเงี้ยนะครับ งานอย่างเงี้ย เราชอบงานอิสระแบบนี้ นะครับ แต่ครอบครัวบอกว่า อืม เลือกงานที่มั่นคงดีกว่า นะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีปัจจัยที่เป็นแรงเชียร์หรือ บางคนก็จะเรียกว่าเป็นความกดดันของสังคมนะครับ ทำให้การตัดสินใจเนี่ยยาก ทำงานจบแล้วจะไปอยู่จังหวัดไหนดี จะกลับไปอยู่ใกล้พ่อแม่ดี หรือจะทำงานอยู่ในที่ที่ จังหวัดที่แฟนเราอยู่ดี นะครับ ก็เลือกยากเหมือนกัน เนาะ อีกอันหนึ่งก็คือ เราไม่รู้อนาคตครับ งั้นบางคนเนี่ยกังวลวันข้างหน้า กังวลอนาคตว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันทำให้ตัดสินใจไม่ค่อยได้ นั้นมันทำให้ปัจจัยเหล่านี้มันทำให้การตัดสินใจเลือก ทางสองแพร่งยาก ไม่รู้จะเอาซ้ายหรือขวาดี นี่ ต่อไปจะเป็นคำแนะนำครับ ถ้าเกิดคุณเผชิญสถานการณ์เหล่านี้ ว่าจะเอาแบบไหนดี อย่างแรกนะครับ ต้องรู้ใจตัวเองก่อน นะครับ มันอาจจะมีปัจจัยกองเชียร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอันที่หนึ่งคือคุณต้องรู้ใจตัวเองก่อน รู้ใจนี่คือรู้อะไร รู้ว่าคุณต้องการอะไร คือเราอาจจะต้องการหลายอย่างใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องงานใช่ไหม บางคนก็ หนึ่งต้องการความก้าวหน้า สองต้องการงานที่เงินดี สามก็คือ อาจจะต้องการงานที่มีเกียรติ นะครับ ได้รับการชื่นชมยกย่อง อย่างนี้เป็นต้น นั้นมันก็จะมีความต้องการหลายอย่างนะ อย่างแรกก็คือหมอแนะนำว่าให้เข้าใจความต้องการตัวเองก่อนนะครับ อย่างที่สองในความต้องการนั้นเนี่ย คุณให้ค่านิยมกับอะไรมากที่สุด อ่า อันนี้สำคัญนะครับ นะครับ คุณให้คุณค่า อ่ะ ต้องใช้คำคุณค่าเนาะ คุณให้คุณค่ากับอะไรมากที่สุด เพราะว่า อ่ะ สมมติเอาเรื่องงานนะครับ งานเนี่ย เอ่อ เงินดีก็ดี ทุกคนชอบ นะครับ มั่นคงนี่แล้วทุกคนก็ชอบนะครับ หรือ เอ่อ ได้รับเกียรติ อันนี้ก็ทุกคนก็ชอบอีก แต่ถามว่า แล้วเราให้คุณค่ากับอะไรมากที่สุด อันนี้ต้องถามตัวเอง นะครับ เพราะบางคนก็ให้คุณค่ากับเงินมากที่สุด นะ จะ จะเป็นงานที่อาจจะไม่ได้ มีคนเห็นอยู่ในสายตาของคนเท่าไหร่หรือมองดูแล้วอาจจะ ไม่ได้รับเกียรติยกตัวอย่างง่ายๆนะครับบางคนเนี่ยขายสินค้าบางอย่างเนี่ย เงินดีๆนะแต่คนมองว่าทำไมขายของแบบนี้ นะครับ แต่ว่าได้เงินดี นะครับงั้นเนี่ยต้องต้องถามตัวเองนิดนึงว่าเราให้คุณค่าอะไรมากที่สุดอันนี้ต้องถามตัวเองเลยนะครับอย่าเอาคุณค่าคนอื่นมาวัด นะครับเพราะว่านี่คือปัจจัยสำคัญมากที่ทำให้ แต่ละคนตัดสินใจไม่เหมือนกัน แล้วเราไม่สามารถให้คนอื่นตัดสินใจแทนเราได้นะครับเพราะว่า ต่อให้มัน มันดีเหมือนกันก็จริงเนี่ยแต่การให้คุณค่าไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่เราเจอบ่อยๆก็คือว่าเราให้คุณค่าอย่างหนึ่งแต่ว่าครอบครัวเราเพื่อนเราให้คุณค่าอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเลือกไม่เหมือนเราฉะนั้นถ้าเราไปขอเขาว่าเอ้ยช่วยตัดสินใจให้หน่อยเอาแบบไหนดีเนี่ย อันเนี้ย มันก็จะอาจจะไม่ตรงใจเรา นะครับหรือแม้แต่การเลือกเลือกแฟนก็เหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าอ่าเนี่ย จะแต่งอ่าเลือกจะแต่งงานกับคนที่ตัวเองรัก อ่าหนึ่งอ่าบางคนบอกว่า ไม่เอาเอาให้น้ำหนักกับคนที่รักเรามากกว่าคนที่เรารักเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็จะชัวชัวร์ว่าเขารักเราอ่า แต่บางคนบอกว่าให้น้ำหนักกับคนที่ พ่อแม่พอใจมากที่สุดอย่างนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นก็คือมันจะมีน้ำหนักที่ให้ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า เราให้น้ำหนักกับอะไรมากที่สุด อันนี้สำคัญ อันที่สองก็คือว่า เรายอมรับความไม่แน่นอนได้แค่ไหน นะครับคือ การตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยมันมันมีความเสี่ยง นะครับมันมีความเสี่ยง แต่เรายอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนอ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่น งานอย่างเงี้ย อืมงานงาน งานอาชีพ งานเนี้ยดีเงินดีนะ เอ๊แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมั่นคงนะเรารับความเสี่ยงได้ไหมอ่า อีกงานหนึ่งเออมั่นคงนะแต่เงินไม่ดีนะเรารับได้ไหมกับการที่เออรายได้มันอาจจะไม่ดีเท่าอีกงานหนึ่ง นะครับซึ่งมันอาจจะไปกระทบกับแผนการในชีวิตของเราด้านอื่น นะครับ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ ที่เราต้องเข้าใจว่าเรารับเรื่องพวกนี้ได้แค่ไหน เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังพูดถึงตรงนี้เนี่ย บางคนเนี่ย ที่มีปัญหาว่ามารู้สึก เสียใจมากๆทีหลังเนี่ย เพราะว่าไม่ได้คิดตรงนี้ไว้ก่อนว่าเรารับความเปลี่ยนแปลงหรือความ ความเสี่ยงของการตัดสินใจในด้านนั้น มากน้อยแค่ไหนไม่ได้คิดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้อ่านในทางปฏิบัติเราต้องทำยังไง คำถาม ที่จะถามตัวเองครับเวลาต้องตัดสินใจนะครับอันที่หนึ่งก็คือ อะไรที่มันทางเลือกไหนที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่ฉันให้คุณค่ามากที่สุด ทางเลือกไหนที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่ให้คุณค่ามากที่สุด คำถามง่ายๆที่เราอาจจะถามนะครับ ก็คือ ถ้าไม่มีข้อจำกัดเลย คุณอยากให้มันเป็นยังไง เวลามีคนมาปรึกษาหมอเรื่องจะตัดสินใจยังไงดีเนี่ยนะครับ นี่เป็นคำถามที่หมอถามเขาบ่อยมากที่สุดเลย ก็คือว่า เขาให้คุณค่ากับอะไรมากที่สุด แต่บางคนเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับท่านผู้ฟัง ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าจริงๆตัวเองให้คุณค่ากับอะไรมากที่สุด เพราะว่า เหมือนเขาอยากจะให้คุณค่ากับทุกอย่างหมดเลยอะนะครับ ทีนี้เนี่ย บางทีเราก็จะใช้วิธีลองถามว่า อ่า ถ้าไม่มีข้อจำกัดเลย ถ้าไม่มีข้อจำกัดเลยสักอย่าง เขาอยากให้มันเป็นแบบไหน อ่า ทีนี้มันอาจจะเห็นภาพชัดขึ้น ว่าจริงๆเขา เขาสนใจอะไรนะครับ หมอยกตัวอย่างให้ฟัง เคยมีคนหนึ่งมาปรึกษาหมอเรื่องเลือกงานสองแห่งนะครับ ก็ถามเขาว่า อะไรที่ทำให้เขาลังเลใจนะครับ เขาก็ เขาก็บอกว่างาน A ก็ดีนะ งาน B ก็ดี เหมือนมันดีทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะงาน แต่จริงๆมันเป็นลักษณะงานที่ต่างกันนะครับ ตอนนั้นคนที่มาปรึกษาเนี่ยงาน งานที่หนึ่งของเขาเนี่ยมันเป็นงานคล้ายๆ ธุรการนะครับ อีกงานหนึ่งของเขาเนี่ยมันเป็นงานที่คล้ายๆผู้จัดการโปรเจกต์นะครับ จริงๆสองงานนี่มันไม่เหมือนกันเลยนะ แล้วเอ๊ะทำไมอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจยาก ก็มาถึงจุดที่เขาบอกว่า อ๋อ เพราะว่างานแบบธุรการเนี่ยมันได้เงินดีกว่างาน งานผู้บริหารโปรเจกต์ แล้วก็รู้สึกว่างานผู้บริหารโปรเจกต์เนี่ย เออมันไม่มั่นคงอะกลัวว่าเดี๋ยวหมดโปรเจกต์เราจะไม่มีเงินนะ นะก็เลยลองถามว่าเอาแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยสักอย่างอะเขาอยากให้มันเป็นยังไง อ๋อเขาบอกว่าเออก็เขาอยากได้งานผู้บริหารโปรเจกต์ที่เงินดี แล้วก็มีโปรเจกต์ที่นานๆ อ๋อ นี่ <laughs> เราก็เริ่มคิดมากขึ้นว่า อ๋อ จริงๆเขาคงชอบงานบริหารโปรเจกต์มากกว่า มันคงมีความหมายบางอย่างกับชีวิตของเขานะครับ แต่เขาติดข้อจำกัดเรื่องเงินนะครับ นี้เราก็ลองให้เขาคิดว่า เอ๊ะ ข้อข้อแตกต่างเรื่องเงินนี่มันมากแค่ไหน นะครับก็มันก็จะลงรายละเอียดไปอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผมไม่ได้คุยจนจบเคสแต่ว่า เล่าให้ฟังว่าการถามคำถามตัวเองเหล่านี้มันเริ่มทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าตกลงแล้วเนี่ย เราให้น้ำหนักกับเรื่องไหน เราเป็นกังวลกับเรื่องไหน นะครับ อ่ะนั่นเป็นคำถามแรกที่เราใช้ถามตัวเอง อีกคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามที่เราใช้ถามเพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วจะได้ตัดสินใจได้นะครับก็คือว่า สมมุติว่าไม่มีใครคาดหวังกับกับคุณเลย นะครับแบบเขาปล่อยฟรีคุณเลือกทางไหนก็ได้คุณจะเลือกทางไหน นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น เป็นวิธีตัด ปัจจัยจากกองเชียร์ออก นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจความปรารถนาภายในของตัวเองมากขึ้น นะครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายที่เรามักจะถามนะครับเพื่อให้ใช้วิเคราะห์นะครับก็คือว่า สิ่งที่กลัวจริงๆนะคือคืออะไร ในการที่จะตัดสินใจเลือกทาง A กับทาง B สิ่งที่กลัวจริงๆอ่ะคือกลัวอะไร นะครับซึ่งบางคนก็ ก็อาจจะบอกว่าเออมันไม่ได้กลัวแต่มันลังเลหรืออาจจะบางคนอาจจะบอกว่าบอกบอกมาตรงๆเลยว่ากลัว กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้มันจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าอะไรที่มันเป็น จุดที่เขารับความเสี่ยงไม่ได้ นะครับ ก็ วันนี้ผมไม่ได้บอกท่านผู้ฟังนะครับว่าควรจะเลือกทางไหนแต่ว่า แนะนำท่านผู้ฟังว่าถ้ามาถึงจุดที่เป็นทางสองแพร่งเนี่ย มีวิธีคิดยังไง นะครับที่อาจจะทำให้เราตัดสินใจได้ นะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายท่านผู้ฟัง บางทีมันไม่ได้มีแค่สองนะครับ เราเนี่ยมักจะถูกทำให้คิดว่ามันมีทางเลือกแค่สอง แต่บางทีมันมีทางเลือกที่สามที่สี่ที่ห้าที่เราไม่ทันได้คิด นะครับ ครับท่านผู้ฟังวันนี้เราใช้เวลามาพอสมควรนะครับก็จะหมดรายการเพียงเท่านี้ถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ